สวัสดีค่ะเนทนะคะจาก HDR Creation ค่ะ ค่ะบริษัท HDR Creation นะคะ ปัจจุบันนะคะให้บริการออกแบบตกแต่งภายในนะคะ แล้วก็ออกแบบบ้านค่ะ รวมถึงสร้างบ้านค่ะ และในเร็วๆนี้นะคะ ทางบริษัทนะคะกำลังมีโปรเจกต์นะคะ ที่จะทำเฟอร์นิเจอร์ โอ อี เอ็ม ค่ะ ขั้นตอนการทำงานของบริษัทนะคะ ในวันนี้นะคะเนทจะขออนุญาตพูดนะคะในเรื่องของ part ของ interior ค่ะ ซึ่งใน part ของ interior นะคะ ทางบริษัทนะคะ ก็จะเริ่มจากการให้คำปรึกษาลูกค้าค่ะ แล้วก็จะไปประเมินหน้างานนะคะ พร้อมทั้งออกแบบ สาม ดี ให้ลูกค้าได้ชมภาพตัวอย่างงานจริง แล้วก็เสนอราคาค่ะ สิ่งที่ลูกค้าต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีแปลนบ้านค่ะ แล้วก็ภาพ reference นะคะ ที่ลูกค้าอยากจะได้ค่ะ รวมถึงงบประมาณค่ะ เพื่อที่ทาง interior นะคะ แล้วก็ทีมงานจะได้ควบคุมงบประมาณได้อย่างเหมาะสมค่ะ บริการหลังการขายนะคะ บริษัทนะคะจะรับประกันนะคะ คุณภาพผลงานนาน หนึ่ง ปีค่ะ โดยมีทีมนะคะ เจ้าหน้าที่นะคะ ที่จะเข้าไป service ลูกค้าค่ะ ทางบริษัท HDR Creation นะคะ มีทีมงานนะคะ interior นะคะ แล้วก็สถาปนิกรวมถึงมีทีมงานช่างนะคะ ที่มีประสบการณ์นานกว่า สิบ ปีค่ะ คอยให้บริการลูกค้าอยู่นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจที่จะออกแบบตกแต่งภายในสร้างบ้านนะคะ หรือผลิตเฟอร์นิเจอร์ โอ อี เอ็ม นะคะ สามารถติดต่อตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ด้านข้างนี้ได้เลยนะคะ